วะเพลงกูเหรอ
เอา จะรู้ว่า
เร็วเร็วเร็ว
ไปกันหมดแล้วเว้ย
เหลือแกคนเดียว
<laughs> พวกคนไปบัฟเอ้ยไปวาร์ปไหนกันเนี่ย
วาร์ปตะวันออก
อ๋อเลยอยู่ต้นตก อะไร เสียงใครอ่ะ
เสียงภูมิ
บ้าเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
ใช่เหรอวะ
เขาเรียกอยู่ตลอดเลย
เดี๋ยว
จริงเหรอ
วาร์ปตะวันตกแล้วมาคุยอะไรกัน
อ้าวเขาอยู่คนละวา
เบอร์ เราก็ไปตกปูเมื่อกี้เราไปวาร์ปปูมา
ปักธงแล้ว
เฮ้ย
เขาก็ว้าวมันไม่ขึ้นละว้าวคนแล้วนี่หว่า
บูมันนี่
มาเลย อ๋อมัน
โอ้ยกว่าจะได้ไปแต่ละคน
ครับ ใครจ๊ะ
ยิ้มงูหุบปากไอพิกาจูปากเป็ด
วาร์ปไปเลย
โอ๊ยปีกเต็มเบยปีกเต็มเลย
มาแล้วเมื่อกี้เพิ่งเข้ามาอีกแล้วฮะ
มันขี่ม้า
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
มันจะขึ้นทางที่ว้าวใช่ไหมวะ
แป้งถอยหลังทำไมอ่ะ
จะถอยหลังทำไมล็อกล็อกเดี๋ยวนะวาร์ปอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ใช่
วาร์ปนี่วาร์ปนี่
ไปเนี่ยเราอยากไปไอ้เฮลเมนทอด <laughs> ปีกสวย
ล็อกล็อกล็อกถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เลย
ก็เราก็นึกว่าแป้งค้างเห็นถอยหลัง
คุณเอา
เราไม่ได้ค้างเลย
อืม วิ่งชนม้าเรา
เหลือเจนคนเดียวอ่ะ
โอ้โห ดูดีอย่างนี้
เดี๋ยวเราหมายถึงเอ้ยเราไม่ได้
อะไร
ช่างมันเถอะเจน
แบบนึง จะไปไหนกันอ่ะ
กินไงกินซ้อมปะ
ใช่กินซ้อม
ไอ้มันมีจอมืดอย่างนี้ล่ะ
เราขอ
ไปตายเล่นๆกัน
ไปไป
เราขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง
อีกแล้ว
จะให้เราอัดหรือว่าเข้าวาร์ปก่อนแล้วค่อยอัด
ค่อยเข้าวับก่อน นี่เราคิดถูกแล้วที่อยู่แนวหนึ่งอะ
ใครหัวตีวะ
ก็รีบมาก็ได้จะได้ไม่แอบรีบมาแล้วคนจะยังไม่โหลด
เร็วๆเข้ามาแล้ว
ไม่ไปซ้อมดิโหซ้อมจริงเนี่ยนางจะบ้า
เฮ้ยไปแบบไปกินก็ถูกแล้วนี่หว่าไม่ได้กิน เพื่อ
เอ้ยเห็นนะมันเขียนเดี๋ยวนะ ไอ้ตรงแป้งจะประกาศต้องกดทับอะไรวะ
เจนเมื่อวานได้มาครับเนี่ย
ทักทาย
ยังไม่ได้เล่นเลย
เมื่อวานอะเจอสเต็ปเอฟเฟกต์เป็นชุดเลย
อ๋อที่
เบิร์นแล้วก็พอบอกว่าฆ่าจะตายได้ขายมันก็เบิร์นทุกฝ่าย
ก็แกสอะแกสแกอะ
ว่าอะไรแกเป็นยาไม่รู้ว่า
<laughs>
พ่อ
เย่
บูมต้องตาย
คุณพ่อครับ
โอ้โหเล่นแรง เออว่ะ
เดี๋ยวเราเอาตัวแทงมาดีว่าเกิด
แทงยังไงไม่มีแทงอ่ะ
skill ขาย เดี๋ยวเราเอาตัวแทงมาแล้วนะเดี๋ยวมานะฮะนั่นนะฮะ
ถ้าเขียนเราแล้วก็นะ
ไม่กล้าเขียนแฟน
ถ้าเขียนเรานะเขียน
เจแม่งขอ
แก้วเราร่วมมือกันนะทึบ